คุณผู้ชมคะเรื่องที่จะชวนคุยกันต่อไปนี้อยากให้ฟังอยากให้ตั้งใจฟังเพราะถือว่าเป็นผลประโยชน์ของคุณผู้ชมซึ่งถือว่าทุกคนในประเทศเป็นผู้บริโภค หน้ากากอนามัยที่ไม่ได้คุณภาพไม่ได้มาตรฐานเราเคยเจอไหมแล้วเราจะไปร้องเรียนที่ไหน เราจะบอกใครดีเพื่อนำไปสู่การแก้ไขอยากให้รู้จักกับสภาองค์กรของผู้บริโภคหรือว่าสอบค่ะคุณผู้ชมซึ่งเป็นองค์กรที่ตั้งขึ้นมาเพื่อปกป้องเรื่องของสิทธิผู้บริโภคอย่างเราๆแล้วก็ท่านๆนะคะเรียนชอบมากเลยค่ะนะคะสภาองค์กรของผู้บริโภควันนี้เราจะได้ทำความรู้จักกับหน่วยงานนี้มากขึ้นแล้วหน่วยงานนี้ล่ะค่ะที่จะเป็นสื่อกลางเป็นปากเป็นเสียงแทนพวกเราทุกคนในฐานะผู้บริโภคนะคะวันนี้เราคุยกับคุณสารีอ่องสมหวังเลขาธิการสภาองค์กรของผู้บริโภคตอนนี้อยู่ในรายการกับเราแล้วนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณปุ้ยค่ะ
คือพอรู้ว่ามีสภาเนี้ยโอ้โหผู้รู้สึกแบบ รู้สึกดีมากเลยเพราะว่าปัจจุบันเนี่ยถ้าเกิดว่าเราดูข่าวเนี่ยเอาจริงนะคะผู้บริโภคเนี่ยตกเป็นเหยื่อเยอะมากถูกเอารัดเอาเปรียบทีนี้สภาตรงนี้ค่ะจะมาเป็นปากเป็นเสียงช่วยเหลือประชาชนได้ยังไงบ้างคะ
อ๋ออันแรกเลยเนี่ยเราคิดว่าเราก็ช่วยคนที่เดือดร้อนรับเรื่องร้องเรียนนะคะ
ค่ะ
อย่างเช่นถ้าคุณถูกหลอกถูกโกงถูกเอารัดเอาเปรียบจากการซื้อของจากการใช้สินค้าเนี่ยก็สามารถมาร้องเรียนที่สภาองค์กรของผู้บริโภคได้
ค่ะ
แล้วก็ไม่จำเป็นต้องมาที่สภาอย่างเดียว
ค่ะ
ไปที่ อย่างเช่น จังหวัดต่างๆก็ได้ที่เรามีตัวแทนอยู่นะคะไม่ว่าจะเป็น ลำพูนลำปางเชียงใหม่เชียงรายพะเยาสงขลาสุราษฎร์ประจวบคีรีขันธ์ฉะเชิงเทราอะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ซึ่งอันเนี้ยหรือร้อยเอ็ดนะฮะแล้วเรากำลังจะมีที่ขอนแก่นเพราะฉะนั้น
อืม
ถ้าใครเดือดร้อนเนี่ยก็ไปได้เลยนะฮะที่จังหวัดเหล่านั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็คิดว่า
อืมค่ะ
มันก็น่าจะดีมากนะถ้าเรามี ให้ครบทุกจังหวัดประชาชนก็สามารถไปร้องเรียนได้
ตอนนี้ที่คุณสารีพูดมามีกี่จังหวัดแล้วนะคะ
12ค่ะ 12 จังหวัด
12 จังหวัดคุณผู้ชมมันจะวิเศษมากเลยถ้าเกิดว่าสภาตรงนี้ค่ะสามารถที่จะกระจายไปทั้ง77จังหวัดทั่วประเทศไทยนั่นแปลว่าผู้บริโภคเนี่ยทุกคนจะเข้าถึงช่องทางในการรับเรื่องร้องเรียนแล้วก็นำไปสู่การแก้ปัญหาใช่ไหมคะทีนี้เนี่ยสภาองค์การของผู้บริโภคชอบคำว่าของผู้บริโภคมากเลยไอ้สภาจริงๆตัวนี้ค่ะ
ค่ะ
แบบถูกจัดตั้งแบบเป็นทางการตั้งแต่เมื่อไหร่คะคุณสารี
อ๋อก็ ต้องเรียนว่าเกิดเมื่อปลายปีที่แล้วเดือนธันวาแต่ว่า
ค่ะ
เริ่มทำงานปฏิบัติการเนี่ยอาจจะบอกว่า1กรกฎาคมก็ได้นะฮะที่ผ่านมานี่เอง
อย่างเป็นทางการอย่างเป็นทาง
อย่างเป็นทางคือเรียกว่าเริ่มมีคนทำงานมาปฏิบัติงานเนี่ย
ค่ะ
ประมาณสักกรกฎาคม 2564 ที่ผ่านมาตอนนี้ก็ 5-6 เดือนค่ะ
ค่ะแต่จริงๆคุณผู้ชมคะตั้งแต่ปุ้ยเป็นนักข่าวมาเนี่ยชื่อของคุณสารีอ่องสมหวังเนี่ยทำงานด้านผู้บริโภคช่วยเหลือผู้บริโภคมานานมากแล้วนะจริงๆถ้าย้อนกลับไปเนี่ยมันมีจุดเริ่มต้นมาจาก รัฐธรรมนูญปี 40 ไหมคะ
ใช่ค่ะก็สภาเนี่ยต้องถือว่าเป็นองค์กรตามรัฐธรรมนูญ
ค่ะ
แล้วก็มีรากมาตั้งแต่รัฐธรรมนูญ 40 จนกระทั่งถึงรัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบันนะฮะแล้วก็เขาก็มีกฎหมายเฉพาะที่ให้จัดตั้ง
อ๋อ
ให้องค์กรผู้บริโภครวมตัวกัน 150 องค์กรค่ะ
ค่ะคืออ๋อรัฐธรรมนูญปี 40 เนี่ยตอนนั้นคือระบุว่า สิทธิของผู้บริโภคจะต้องถูกคุ้มครองถูกไหมคะ
ค่ะ
แล้วก็พัฒนาการมาเรื่อยๆจนกระทั่งมีกฎหมายหรือว่าพรบเป็นของตัวเอง
ค่ะ เรื่อยๆค่ะ
อ๋อ
ค่ะ ก็
ดีมากเลย
ค่ะตอนรัฐธรรมนูญ
ค่ะ
60 เนี่ยก็บอกว่าให้องค์กรผู้บริโภคเนี่ยรวมตัวกันเพราะฉะนั้นจริงๆถ้าใครอยู่ในต่างจังหวัดเนี่ย ผู้บริโภค10 คนลุกขึ้นมารวมตัวกัน นะคะ รวมตัวกันจัดตั้งทำงาน2 ปีก็มาเป็นสมาชิกของสภาองค์กรผู้บริโภคได้ค่ะ
ค่ะ ที่ผ่านมาเนี่ยค่ะเราได้ทำอะไรเพื่อผู้บริโภคไปบ้างคะอย่างเป็นชิ้นเป็นอันที่แบบตรวจสอบรับเรื่องร้องเรียน
ก็ต้องบอกว่าถ้าที่เราทำ คนทั่วไปเห็นเนี่ยชัดเจนเนี่ยก็คงเป็นเรื่องของค่ารถไฟฟ้านะฮะ
ค่ะ อ๋อ
เราพยายามที่จะทำคือต้องบอกว่าสภาเนี่ย เป้าหมายของสภาเนี่ยเราอยากเห็นคุณภาพชีวิตของทุกคน
ค่ะ อันนี้เป้าหมายใหญ่เลยใช่ไหมคะ
ฮะแล้วก็เพราะนั้นเราก็คิดว่า เรา ทำเรื่องขนส่งมวลชนประเทศไทยเนี่ยจะมีรถไฟฟ้าเป็นอันดับ3ของโลก
ค่ะ อา
นะเพราะฉะนั้นเราจะทำยังไงให้ทุกคนเนี่ยขึ้นรถไฟฟ้าได้แต่ว่าเราก็ไม่ได้ทำเฉพาะเรื่องของคนกรุงเทพอย่างเดียวอย่างเช่นมันจะดีไหมคุณปุ้ยถ้าเกิด
อืม ค่ะ
เดินไปปุ๊บทุกคนเดินออกจากบ้าน500 เมตรเนี่ยเจอป้ายรถเมล์
มันจะดีมากเลยค่ะใช่ไหมคะคุณผู้ชมค่ะ <laughs> เออ
500 เมตรเจอป้ายรถเมล์ออกจากบ้านปุ๊บไปโรงพยาบาลก็ไม่ลำบากไป
โอ้สะดวกสบาย
ตลาดไปห้างสรรพสินค้าไปไหนก็ตามที่เราใช้ชีวิตเนี่ยเราสามารถมีบริการขนส่งมวลชนได้ทั้งในกรุงเทพมหานคร
อืม
และในจังหวัดทุกจังหวัดซึ่งนี่ก็คือเราเชื่อว่าสภาเองเราก็มีเป้าหมายนะฮะคนถูกหลอกถูกโกงลดลง
ค่ะ
ไอ้ที่หลอกให้เรากู้เงินออนไลน์
เนี่ยปัญหาใหญ่มากตอนนี้ค่ะ
มันลดลงอะไรเงี้ยค่ะค่ะ
อันนี้คือเป้าหมายใหญ่ในการพัฒนาคุณภาพชีวิตของคนไทยทั้งประเทศซึ่งถือว่าเป็นผู้บริโภคทุกคนเนี่ยนะคะ
ค่ะ ถูกต้องค่ะถูกต้องค่ะ
ใช่ไหมคะทีนี้ ถ้ามองอีกมุมหนึ่งเนี่ยเราคุ้มครองผู้บริโภคแต่มองสิ่งที่มันเป็นเส้นคู่ขนานกันนะคะคุ้มครองผู้บริโภคแต่อาจจะไปทำลายนายทุนด้วยระบบทุนนิยมหรือเปล่าอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ควบคู่กันมาแล้วก็ถูกตั้งคำถาม
ไม่จริงฮะ
ค่ะ
คือคุณปุ้ยลองคิดดูนะคุณผู้ฟังลองคุณผู้ชมลองคิดดูว่าถ้าสมมุติว่าเรามีบริษัทสักบริษัทหนึ่งเอาบริษัทรถยนต์ก็แล้วกัน
ค่ะ
ว่า เจ้าของบริษัทรถยนต์เนี่ยประกาศเลยว่าถ้าคุณปุ้ยคุณผู้ชมซื้อรถยนต์ของเขาเนี่ย 6 เดือนรถคุณปุ้ยมีปัญหาเนี่ย
ค่ะ
ได้เงินคืนเต็มจำนวนโหรถของบริษัทนั้นจะขายดีมากนะเพราะฉะนั้น
อื ม
การคุ้มครองผู้บริโภคเนี่ยมันไม่ได้เป็นอุปสรรคกับทุนเลย
ค่ะ
นะจริงๆแล้วเชื่อว่าผู้บริโภคเราทุกคนเวลาบริษัทไหนรับผิดชอบบริษัทไหนไม่เอาเปรียบเนี่ย
อา
เขาก็อยากสนับสนุน นะฮะซึ่งอันนี้ก็เลยเป็นเป้าหมายว่าเวลาเรา
ใช่
เฝ้าระวังทดสอบสินค้าเนี่ยเราจะเปิดเผยชื่อหมด
ค่ะ
เพราะว่าเปิดเผยชื่อปุ๊บ คนก็สามารถไปซื้อสินค้าที่ดีได้
ได้อย่างสบายใจ
แล้วผู้ประกอบธุรกิจเขาก็รู้สึกว่าเฮ้ยเขาทำดีแล้วมีคนสนับสนุน นะไม่ใช่ที่ผ่านมาทำดีทำไม่ดีคนสนับสนุนไม่ต่างกันเพราะฉะนั้นก็คิดว่าพอคนรู้ว่าอะไรเนี่ยมันดีกว่าอะไรเพราะว่าอย่างสมมติยกตัวอย่างเรื่องหน้ากากอนามัย
ค่ะ ค่ะอันนี้ใกล้ตัวมาก
เราดูเองไม่ได้ถูกไหมว่าเขาบอกว่ากรองได้3ชั้นกรองได้
ค่ะ จริงหรือเปล่า
99% มันจริงไหม
ค่ะ
มันดูไม่ได้ด้วยตาเปล่า
อา
มันต้องเข้าห้องทดลองเพราะฉะนั้นถ้าเราเข้าห้องทดลองที่น่าเชื่อถือแล้วเราบอกยี่ห้อหลังจากนี้ก็จะมีแต่ผู้ประกอบการที่อยากจะทำให้ตรงไปตรงมาอยากจะทำให้หน้ากากอนามัยของตัวเองเนี่ยมีคุณภาพมากขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ยิ่งทำให้คนที่ทำดีเนี่ยขายดีมากยิ่งขึ้นถูกไหมฮะ
ค่ะ อืม ก็เป็นส่งเสริมเข้าไปด้วยใช่ไหมคะถ้าเกิดฟังอย่างนี้จากคุณสารีเนี่ยผู้บริโภคเองก็ถูกคุ้มครอง
ค่ะ
ในทางอีกทางหนึ่งนะคะในทางกลับกันผู้ประกอบการหรือว่าในทุนเองก็จะได้รับการสนับสนุนถ้าคุณทำแบบตรงไปตรงมาและซื่อสัตย์กับผู้บริโภค
กลับกัน ถูกต้องค่ะดิฉันคิดว่าอันนี้ก็ตรงไปตรงมานะเพราะว่าถ้าคุณทำสินค้าดีขายของแล้วไม่เอาเปรียบผู้บริโภคใครก็อยากจะสนับสนุน
ใช่ไหมคะ ค่ะ ก็ตอบโจทย์คุณอยู่แล้ว
ถูกต้องค่ะถูกต้องแล้วก็เหมือนอย่างที่ยกตัวอย่างอะว่าเกิดบริษัทรถยนต์ประกาศว่าใครซื้อรถยนต์เนี่ยคนก็ไม่ต้องไปทุบรถถูกไหมฮะ
ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ
คนก็ไม่ต้องไปทุบรถคนก็ไม่ต้องขับรถร้องเรียน
อา
6 เดือนบริษัทรถยนต์ก็รับผิดชอบเพราะฉะนั้นเนี่ยคนก็อยากจะซื้อรถของบริษัทนี้
ค่ะ เยี่ยม เยี่ยมมากเลยแต่คุณผู้ชมเชื่อไหมคะว่าจริงๆแล้วเนี่ยนอกจากเรื่องของการรับเรื่องร้องเรียนแล้วเนี่ยนะคะสอบเนี่ยยังเป็นหน่วยงานกลางที่ในการจะไปช่วยในเรื่องของการเสนอแนะนโยบายมาตรการต่างๆไปสู่ครม.ภาครัฐจนนำไปสู่การปฏิบัติแต่ เรื่องของ งบประมาณที่เราเนี่ยไปรับการอุดหนุนจากภาครัฐเนี่ยตรงนี้หลายคนกังวลค่ะว่าเอ๊ะจะทำให้ถูกการเมืองกลืนไหมจะมีการแทรกแซงไหมตรงนี้คือเราจะตอบคำถามประชาชนยังไงคะ
คือก็ต้องบอกว่า เนื่องจากตัวกฎหมายเนี่ยออกแบบมาว่า ให้สำนักงานปลัดเนี่ย เป็นคนของงบประมาณให้เราเป็นเอกชนเหมือนประชาชนทั่วไปเนี่ยรวมตัวกันเพราะฉะนั้นเนี่ยพอออกแบบแบบนี้ที่ผ่านมาเนี่ยสำนักงานปลัดก็ช่วยสนับสนุนสภาเป็นอย่างดีนะฮะแต่ก็คิดว่า
ค่ะ อาค่ะ
หลายคนก็อาจจะกลัวว่าแล้วถ้าเกิดมีรัฐบาลที่เขาไม่ชอบเรา
นั่นสิคะ
แต่ก็ เราคิดว่าทุกรัฐบาลต่างก็มีเป้าหมายเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชน
เป็นเป้าหมายร่วมกับเรา
เพราะฉะนั้นเป็นเป้าหมายร่วมกับเราเป็นไปไม่ได้ที่เขาจะไม่ชอบเราเพราะถ้าคุณมีเป้าหมายเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตของคนทำให้คนจนลดลง
ค่ะ ค่ะ
ทำให้ช่องว่างคนรวยคนจนลดลงคนมีคุณภาพชีวิตมากขึ้นต่างๆเนี่ยเราต่างมีเป้าหมายเดียวกันเพราะฉะนั้นเราเชื่อว่า
ใช่ ค่ะ
เราไม่ได้ขัดแย้งกันนะคะแล้ว
ประเทศ
เรา
ก็สามารถเดินหน้าพัฒนาต่อไปได้ใช่ไหมคะ
ถูกต้องค่ะถูกต้องถูกต้องค่ะ
เป็นเรื่องที่ดีมากๆเลยเห็นไหมคุณผู้ชมองค์กรนี้ตั้งขึ้นมาสภาองค์กรของผู้บริโภค เรามีแต่ได้กับได้วันนี้ข้อมูลเยี่ยมยอดมากเลยนะคะแล้วก็อยากให้คุณผู้ชมได้ทำความรู้จักกับสภาองค์กรของผู้บริโภคนี้ด้วยนะคะวันนี้ขอบคุณข้อมูลดีๆจากคุณสารีอ่องสมหวังมากๆนะคะ
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณ